เคยมีปัญหาเรื่องพกกุญแจแล้วตัวกุญแจเนี่ยพื้นผิวมันไม่เรียบมันลายบ้างไหมครับจากการขูดขีดอุปกรณ์ที่อยู่ในกระเป๋าหรือว่าทำหล่นอะไรก็ตามนะครับวันนี้จะมีอีกหนึ่ง gadget นะฮะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนั่นคือเคสกุญแจนั่นเองครับฝากติดตามกันด้วยนะฮะเรามาดูพร้อมๆกันครับ สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตรีฟอร์ดครับวันนี้นะฮะตรีมีอีกหนึ่ง gadget นะฮะสำหรับคนรัก Ford นะครับนั่นคือเรื่องของเคสกุญแจนั่นเองซึ่งส่วนตัวตรีเองเนี่ยใช้มาพักหนึ่งพักใหญ่ๆตั้งแต่ออกรถเลยก็ว่าได้อะประมาณสัก3ปีแล้วนะครับซึ่งตัวกุญแจตัวนี้มันใช้ดีมากๆนะฮะก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับส่วนตัวที่ใช้ Ford Ranger XLT อยู่นะครับ อันนี้เป็นแบบกุญแจกดนะฮะมันก็จะเด้งออกมา วัสดุพื้นผิวเนี่ยโอเคมันก็ดูหรูขึ้นดูฮะและที่สำคัญนะฮะและที่สำคัญก็คือมันช่วยป้องกันริ้วรอยนะฮะที่เกิดกับตัวกุญแจของเรานะฮะแน่นอนนั้นก็ทำให้ ในเรื่องการสมมติว่าในอนาคตเราเกิดขายต่อตัวกุญแจมันยังใหม่มันยังดูโอเคอยู่มันก็ช่วยเสริมภาพลักษณ์หลายๆอย่างเข้าไปด้วยนะครับวันนี้ตีเราจะเอามารีวิวนะฮะเพราะมันไม่ได้มีแค่ตัวนี้เท่านั้นมันมีทั้งตัว Keyless นะฮะตัว Wildtrak ตัว Everest ตัว Raptor นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับใครที่กำลังสนใจอยู่คลิปนี้จะมีขายด้วยนะนำรูปแบบของกุญแจ
ที่อยากจะมาแนะ
Ford ก่อนนะครับซึ่งในปัจจุบันนะฮะที่มีขายกันอยู่เนี่ยก็จะมีกุญแจที่เป็นลูกแบบนี้นะฮะใน Ford Ranger XLT นะครับแล้วก็กุญแจที่เป็น Keyless นะฮะอยู่2แบบนะคือถ้าก็คือของ Ford Ranger Raptor นะฮะของ Ford Ranger Wildtrak แล้วก็ของ Ford Everest นะฮะของ Wildtrak กับ Everest เนี่ยจะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว FX4 Max ใหม่ก็จะใช้กุญแจตัวนี้เหมือนกันนะครับถัดพลิกมาด้านหลังก็เนี่ยฮะจะมีปุ่มปลดล็อกปุ่มล็อกนะฮะอันนี้ของ Wildtrak นะฮะ ถ้าเป็นของ Everest ก็ เนี่ยครับปุ่มล็อกจะมาอยู่ตรงนี้ปุ่มปลดล็อกอยู่ตรงกลางแล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ ซึ่งทั้ง3ลักษณะเนี่ยก็ตอนนี้มีเคสกุญแจที่ออกมารองรับทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราประกอบกันอีกทีครับซึ่งวันนี้ที่ตีจะมารีวิวนะครับนั่นก็คือเคสกุญแจกล่องนี้นั่นเองนะครับดูแพ็กเกจสวยงามเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกัน เปิดออกมานะฮะก็จะเห็นตัวเคสกุญแจเนี่ยที่อยู่ข้างในนะครับตัวนี้จะเป็นของ Ford Everest นะฮะ เนี่ยครับลักษณะการประกอบตัวงานนะฮะแล้วก็จะมีห่วงมาให้นะฮะสำหรับคล้องหูเข็มขัดนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องหาอะไรเพิ่มนะฮะแค่ชุดเนี่ยก็สามารถที่จะประกอบใช้งานได้เลยนะครับ
ไขควงเลยก็คือ
มาดูวัสดุใกล้ๆกันนิดนึงครับตัวงานพื้นผิวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นผิวมันเงานะครับเป็นเคฟล่านั่นเองนะครับแต่ว่าตัววัสดุจริงๆของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกนะ ฮะจะเห็นว่าเป็นพลาสติกเนื้อดีเลยนะครับก็มีการเคลือบตัวเคฟล่ามานะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนครับอย่างที่ตีบอกครับใช้มาจะ3ปีแล้วยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะฮะปกติเลยนะครับแล้วก็ตัวปุ่มเขาเนี่ยจะเป็นยางนะครับ จะเป็นยางแบบนี้อันนี้ของ Everest นะฮะก็จะมีปุ่มกดตรงกลางปุ่มเปิดฝาท้ายปุ่มปลดล็อกที่อยู่ด้านบนนะฮะ แล้วก็ใช้วิธีการเสียบกุญแจเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งก็คือจะเป็นตัวเคฟล่าล้วนเลยของ Ford Ranger นั่นเองเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดู อ่ะอันนี้ก็คือตัวของ Ford Ranger นะครับสำหรับตัวกุญแจเสียบเท่านั้นนะฮะ นะครับก็จะเป็นเคสแบบนี้ก็สวยนะฮะส่วนตัวที่ใช้อยู่ด้วยอันนึงตัวนี้ สวยมากๆครับดูพื้นผิวเขาซะก่อน วันมันวาวเลยทีเดียวนะฮะเวลาเราพกพาไปไหนเนี่ยถือออกมาหยิบออกมานะฮะหรือวางบนโต๊ะเนี่ยก็ดูสวยงามนะฮะ อ่ะเดี๋ยวตีจะมาประกอบตัว ของ Everest ให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือตัวกุญแจนะฮะอย่างที่2ก็คือตัว ซิลิโคนตัวนี้นะครับ วิธีการประกอบนะฮะเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งตัวช่องเนี่ยเขาออกมาให้พอดีแล้ว ก็อาจจะฝืดนิดหน่อยนะฮะเพื่อให้กระชับกับตัวกุญแจนะฮะเราก็จะดันเข้าไปให้มันสุดนะฮะพอสุดแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แค่นั้นนะฮะเราก็นำตัวฝาครอบนะฮะทั้งสองฝั่งนะฮะตัวหัวมุมเนี่ยจะมีเงี้ยงอยู่เห็นไหมฮะ จะมีเป็นแบบนี้ เราก็ประกบเข้าไปครับ เนี่ยเขาจะมีช่องมีรูอยู่ข้างบนนะฮะ ใส่เข้าไป เรียบร้อยไปฝั่งหนึ่งแล้วก็หยิบอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมานะครับก็ใส่ไปเข้าไปแบบนี้ ตัวด้านบนเนี่ยเขาจะมีตะขออยู่นะครับก็จะเกี่ยวตัวนี้เข้าไปเขาจะล็อกของเขาไปเองนะครับ และอีกชิ้นหนึ่งสุดท้ายก็คือตัวนี้เอาไว้ปิดหัวนั่นเองนะครับสังเกตดูรูนะฮะดูช่องนะฮะให้ตรงกันเท่านั้นเอง ก็จะมีเงี้ยงอยู่นะครับอย่างนี้เล็กๆนะฮะตรงเนี้ย เห็นไหมเอ่ย เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ กดเข้าไปดันให้มันสนิทเท่านั้นเองครับแค่นี้เองครับ เนี่ยฮะ ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะเอาไปห้อยหัวกางเกงนะครับเราก็หยิบตัวนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้วางลงไปก่อนแล้วก็ใช้ตัวไขควงที่เขาให้มาเนี่ยหมุนตัวนี้เข้าไป หมุนออกมานะฮะ นะครับก็จะสามารถดึงออกมาได้แล้วก็หยิบกุญแจขึ้นมา ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็เสียบ ตัวเหล็กนี้เข้าไป ก็ใช้ไขควงครับหมุนเข้าไปให้เขาแน่นนะฮะ แค่นี้เองครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะได้ตัวกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะห้อยติดตัวหรือว่าวางไว้นะฮะเวลานั่งกินข้าวเวลาทำงานนะฮะก็เรียกได้ว่าสวยเท่เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะฮะทุกๆตัวเลยที่มีนะครับว่าประกอบออกมาแล้วเนี่ยมันจะรูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันก็หลังจากที่เราใส่เข้าไปทุกรูปแบบแล้วนะฮะลักษณะก็จะออกมาแบบนี้นะครับจะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะฮะนั่นคือตัว
โอเคครับแล้วครับ
Ford Ranger Raptor นะฮะ ก็จะออกมาแบบนี้ครับซึ่งโลโก้ของ Raptor เนี่ยก็อาจจะโชว์ไม่เต็มนะฮะเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่าเขาทำออกมาแค่สเปคเดียวนะฮะก็คือสำหรับตัว Ford ที่เป็น keyless นะฮะ Ford Raptor อาจจะยังไม่มีรองรับนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานปุ่มปลดล็อกปุ่มล็อกได้ปกตินะครับ มาดูในส่วนของ Wildtrak FX4 Max Limited กันบ้างนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าลงตัวเลยนะฮะ แข็งแรงทนทานนะฮะ ตัวขอบนี้จะเป็นยางนะฮะ เป็นตัวซิลิโคนนั่นเอง ตัวนี้ก็ทำให้เปิดกดเปิดปิดได้ง่ายๆนะครับ จะมีช่องเว้นไว้สำหรับตัว Everest นะฮะ อันนี้ตัว Everest นะฮะ ก็จะมีปุ่มปลดล็อกข้างบน ปุ่มล็อกตรงกลางนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายนะฮะ ตัวนี้เป็นยางนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะกดยากลำบากอะไรนะฮะ ตัวนี้ก็ช่องสำหรับใส่พวงกุญแจก็ยังสามารถใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาในส่วนของตัว XLT XL Plus Sport XL Plus XL Street ก็จะใช้ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วส่วนตัวตีก็ใช้แบบนี้อยู่ด้วยนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะฮะ อีกเคสตัวหนึ่งก็คือรูปแบบนี้นะฮะ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้สวยมากๆครับ อันนี้ก็แอบไปหยิบกุญแจ test drive เข้ามานะฮะ ก็จะมีตัว <laughs> จะมีสติกเกอร์แปะอยู่นะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าตัวนี้ปุ่มจะแข็งนิดนึงนะฮะ แต่ว่าสามารถกดได้นะ ก็ยังกดได้ปกติ แต่ว่าอาจจะต้องออกแรงนิดนึง แต่ว่าด้วยตัว งานของเขาเนี่ยนะฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็น ทั้งตัวเลย เป็นเคฟลาร์ทั้งตัวเลยนะฮะ การกดเปิดปิดได้ปกติครับ และนี่ก็คือกุญแจทั้ง 4 รูปแบบครับเคสกุญแจที่ตรีเอามารีวิววันนี้นะครับ
และนี่ก็คือ
แน่นอนครับ เรื่องของความสวยงามมาก่อนเลยนะฮะ อย่างที่ 2 ก็คือป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ และก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวกุญแจของคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าตรีเนี่ยเอามาแถมลูกค้าก็พักใหญ่ๆแล้วนะฮะเป็นก็ตั้งแต่ออกรถมาก็ว่าได้ครับ หลังจากที่ใช้เองแล้วรู้สึกว่ามันโอเคนะครับ ก็เอามานะฮะเอามาแถมลูกค้า แล้วก็ตอนนี้นะฮะตรีเอามาขายด้วยนะครับเผื่อใครที่สนใจอยู่นะครับ จากแต่ก่อนนี่เคยขายอยู่สัก 690 บาท ตอนนี้ตรีขายแค่ 490 บาทนะครับ แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ inbox เข้ามานะฮะที่ Fanpage ตรีฟอร์ดนะฮะหรือว่า Line@ ตรีฟอร์ดก็ได้นะครับ หรือว่าโทรมาที่ 0615914616 นะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ราคา 490 บาทครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ